ท่านผู้ชมครับคดีรถชนหรือคดีประมาทต้องดำเนินการอย่างไรมาฟังกันในคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมผมทนาย Pudit Law นะครับ วันนี้นะครับจะมาตอบข้อสงสัยที่หลายคนสอบถามมาทั้งใน Facebook ใน YouTube รวมถึงในทางโทรศัพท์นะครับเกี่ยวกับคดีประมาทหรือรถชนนะฮะซึ่งเราเคยทำคลิปไว้ก่อน ไว้บ้างนานแล้วนะฮะแต่วันนี้เราจะมา สรุปกันนะครับท่านผู้ชมจะแบ่งเป็น3ตอนนะฮะโดยจะทำให้ท่านผู้ชมรวมถึงประชาชนทั่วไปเนี่ยสามารถเข้าใจง่ายๆนะว่าคดีประมาทหรือคดีรถชน จะต้องทำอย่างไรโดยผมแบ่งการอธิบายเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ในชั้นตำรวจรวมถึงชั้นอัยการ ผู้เสียหาย ต้องทำอย่างไรและขั้นตอนเป็นอย่างไร ต่อมากรณีชั้นคผ.หรือชื่อเต็มคือสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยนะฮะจะสามารถดำเนินการอะไรในชั้นนี้ได้บ้างรวมถึงสุดท้ายนะฮะในชั้นศาลชั้นต้นทั้งคดีแพ่งและคดีอาญานะครับมาตามชมกันนะครับตอนที่1คือชั้นตำรวจและชั้นอัยการครับ วันนี้เรามาตอนแรกกันนะครับท่านผู้ชม ในตอนแรกเนี่ยผมนำเสนอ กระบวนการ ในชั้นตำรวจและชั้นอัยการนะฮะ กรณีที่มีเหตุเกิดขึ้น เป็นลักษณะที่เป็นประมาท ทำให้บุคคลอื่น เสียชีวิต หรือบาดเจ็บสาหัสนะฮะ ท่านผู้ชมฟังให้ดีนะฮะเสียชีวิตกับบาดเจ็บสาหัสเท่านั้น นะฮะถ้าเกิดเป็นบาดเจ็บทั่วไปเนี่ยมันอาจจะเป็นกระบวนการที่เป็นคดีโทษเล็กน้อยนะฮะอาจจะเป็นค่าปรับหรือถ้าเกิดใครอยากจะไปฟ้องคดีแพ่งก็จะว่ากัน อีก episode หนึ่งนะฮะแต่ตอนนี้ผมจะมาทำในกรณีที่มีคนสอบถามมากันเยอะคือ กรณีเสียชีวิต รวมถึงบาดเจ็บสาหัส ว่าขั้นตอนที่ตำรวจจะต้องทำเนี่ยอย่างไร นะฮะเพราะบางครั้งเหตุเกิดไม่นานนะฮะก็เขาเรียกว่าอะไรนะต่อว่าตำรวจนะฮะ รถเพิ่งชนแล้วก็มีผู้เสียชีวิตไปประมาณไม่ถึง5วันนะฮะตำรวจทำงานช้าจังไอ้เนี้ยเราจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยขั้นตอนควรจะเป็นอย่างไร ระยะเวลาควรจะเป็นอย่างไรนะฮะมาตามเข้ามาดูกันเลยนะฮะ ขั้นตอนแรกนะครับหลังจากเกิดเหตุ แล้วเนี่ย ถ้าเกิดมีผู้เสียชีวิตเนี่ยแน่นอน ร้อยเวร ตำรวจที่อยู่ในพื้นที่ต้องไปดูที่เกิดเหตุ นะต้องไปดูที่เกิดเหตุแล้วก็ต้องมาทำบันทึกว่าเกิดเหตุ ประมาท ใครเป็นคู่กรณี ใครเป็นผู้เสียชีวิต นะฮะแล้วทำบันทึกไว้หลังจากนั้นจัดการงานศพเรียบร้อยแล้วก็จึง เป็นขั้นตอนที่เขาเรียกว่าระหว่างนั้นนะฮะก็จะเป็นขั้นตอนที่เขาเรียกว่ารวบรวมหลักฐานนะฮะดังนั้นจึงแบ่งเป็น2อย่าง ถ้าเสียชีวิตเลยตำรวจก็จะไปที่เกิดเหตุ ถ้ายังไม่เสียชีวิตแต่ไปเสียชีวิตภายหลัง หรือไม่เสียชีวิตแต่บาดเจ็บสาหัสก็ตามนะฮะตำรวจก็ต้องรอข้อมูล จาก ผู้บาดเจ็บ ว่าหมอ ฟันธงว่า บาดเจ็บขนาดไหน สาหัสไหม ต้องเอาใบรับรองแพทย์ตรงนี้ฮะมาประกอบสำนวนเพื่อพิจารณาสั่งฟ้องคดีต่อไปดังนั้นภาพรวมคือขั้นตอนแรกคือการรวบรวมหลักฐาน นะฮะ ถ้าเสียชีวิตก็จะไวกว่าบาดเจ็บสาหัส นะฮะ การรวบรวมหลักฐานเนี่ยก็จะเป็นขั้นตอนแรกซึ่ง ใช้ระยะเวลาหนึ่งแต่ไม่นานมาก นะฮะ จริงๆก็ไม่เกิน 1-2 สัปดาห์ก็คงจะต้องมีการรวบรวมหลักฐานแน่ชัดแล้วว่าใครเป็นผู้ตาย หรือใครเป็นผู้บาดเจ็บสาหัส เพียงแต่ว่าต้องแยกกันดีๆนะฮะถ้าบาดเจ็บสาหัสเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องใช้ระยะเวลาในการรอจริงไม่ได้รอตำรวจนะฮะตำรวจก็รอเช่นเดียวกับเราคือเอกสารจากแพทย์ นะฮะถ้ามันมีลักษณะซี่โครงหักกระดูกร้าวแขนขาดขาขาดสมมุตินะ ก็จะเป็นสิ่งที่หมอสามารถให้ความเห็นได้ไว แต่เกิดบางอย่างมันจะต้องใช้การวิเคราะห์นะฮะเช่นต้องรักษาตัวเกินกว่ากี่วัน14วันครึ่งเดือนพวกนี้ก็ต้องใช้ระยะเวลาที่ต้องรอเอกสารตรงนั้นนะฮะก็จะทำให้ทุกท่านเข้าใจแล้วก็ไม่ใช่ไปต่อว่าตำรวจอย่างเดียวนะฮะ ต่อมานะครับเมื่อรวบรวมหลักฐานเสร็จแล้ว ไม่ว่าจะเป็นกรณีเสียชีวิต หรือบาดเจ็บสาหัสก็ตาม ขั้นตอนต่อมาถ้าตำรวจทราบ ตัวผู้กระทำผิดคือผู้ประมาทหรือคู่กรณีนั่นเอง นะฮะดังนั้นจึงแยกเป็น2กรณีเช่นประเภทตามตัวไม่เจอกับประเภทรู้ตัวนะฮะประเภทตามตัวไม่เจอเนี่ยโอเคแหละปัจจุบันมีกล้องวงจรปิดมีสื่อโซเชียลที่ช่วยตามหาก็อาจจะช่วยแต่ยังไงเสียก่อนที่ตำรวจจะแจ้งข้อกล่าวหาต้องรู้ตัวว่าคนนั้นคือใคร แต่ถ้าเกิดว่าในขณะเกิดเหตุนั้น นะฮะสามารถรู้ตัว คู่กรณีได้ มีบัตรประชาชนมีทะเบียนรถมีอะไรก็ตามที่มันชัดและรู้ตัวอยู่เลยเนี่ยตำรวจก็จะเรียกคู่กรณี เข้ามาแจ้งข้อกล่าวหา นะฮะเข้ามาแจ้งข้อกล่าวหาว่าคุณกระทำโดยประมาททำให้บุคคลอื่นเสียชีวิตหรือกระทำโดยประมาททำให้บุคคลอื่น ได้รับอันตรายสาหัส นะฮะ ก็แจ้งข้อกล่าวหาเดี๋ยวในส่วนของผู้ กระทำความผิดเนี่ยผู้ประมาทเนี่ยเดี๋ยวผมจะแยกไว้อีกตอนหนึ่งนะฮะไม่เกี่ยวใน3ตอนนี้เดี๋ยวท่านผู้ชมติดตามชมกันด้วยนะฮะเพราะว่าอาจจะเป็นประโยชน์ในกรณีที่สำหรับบางท่านที่เป็นฝ่ายประมาทอาจจะเอาตรงข้อมูลตรงนี้ไปใช้ในการดำเนินคดีหรือเจรจากับคู่กรณีได้ นะครับ กลับมา เมื่อตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาแล้ว นะในวันที่แจ้งข้อกล่าวหาระหว่างตรงนี้ก่อนสรุปสำนวนสั่งฟ้องเนี่ย มันจะมีระยะเวลาที่สำนวนอยู่ที่ตำรวจ ระหว่างนี้ในทางปฏิบัติเนี่ย ถ้ารถคันดังกล่าว มีประกันไม่ว่าประกันของเราหรือประกันของเขา หรือประกันที่เขาเรียกว่า ภาค สมัครใจหรือภาคบังคับก็ตามนะฮะก็อาจจะมีการนัดคุยกัน ที่สถานีตำรวจเพื่อเยียวยาความเสียหายเบื้องต้น เราเนี่ยฮะสามารถนัดคุยได้หรือจะมอบหมายให้ทนายความหรือบุคคลที่ไว้วางใจเนี่ยไปช่วยเจรจาได้ นะฮะซึ่งอาจจะได้เงินส่วนหนึ่ง มาจากบริษัทประกันภัย หรืออาจจะได้เงินเยียวยา จากผู้ที่เขากระทำผิดโดยประมาทก็ได้นะฮะดังนั้นก่อนสรุปสำนวนสั่งฟ้องเนี่ย ก็จะมีแก็ประยะเวลาพอสมควร อาจจะไว ไม่ถึง 1-2 เดือน หรืออาจจะถึง 6 เดือน เนื่องจากบางทีก็ต้องรวบรวมหลักฐานหรือตรวจสอบลายนิ้วมือนะฮะแต่ส่วนมากก็จะไม่ช้านะครับในปัจจุบัน ดังนั้นน่ะระยะเวลาแจ้งข้อกล่าวหาจนถึงสรุปสำนวนสั่งฟ้องเนี่ย ถ้าหลักฐานชัดเจน ว่าคู่กรณีเราประมาท นะฮะตรงนี้ครับก็สามารถมาคุยค่าเสียหายได้นะฮะอาจจะได้น้อยได้น้อยได้มากเนี่ยก็ต้องอยู่ที่ความตกลงกันทั้งสองฝ่ายรวมถึงบริษัทประกันภัยเข้ามาด้วยรวมถึง option ตรงนี้ผมแตกไปอีกตอนนึงคือว่ากระบวนการที่เราเรียกร้องเฉพาะบริษัทประกันภัย โดยไปที่คปภ.เดี๋ยวท่านติดตามชมในตอนต่อไปผมจะลงรายละเอียดให้อีกทีหนึ่ง อ่ะพอคุยกันจบหรือไม่จบก็ตาม สังเกตดีๆนะผมใช้คำว่าคุยกันจบหรือไม่จบก็ตามเนื่องจากนี้ครับคดี ประมาททำให้บุคคลอื่นเสียชีวิต หรือได้รับอันตรายสาหัสเนี่ย เป็นคดีที่ยอมความไม่ได้ ดังนั้นถ้าท่านได้คุย กับทางคู่กรณี ถ้าคู่นี้ไม่จ่ายตังค์หรือจ่ายตังค์น้อย ตำรวจก็ต้องส่งฟ้องอยู่ดี หรือแม้กระทั่งคู่กรณีมีฐานะยอมจ่ายเงิน 100% นะฮะท่านก็ทำหนังสือว่าได้รับเงินแล้วแล้วไม่ติดใจดำเนินคดีต่อแต่ พนักงานสอบสวนต้องดำเนินคดีต่อเนื่องจากข้อหานี่ฮะ ประมาททำให้เสียชีวิต หรือประมาท ทำให้ได้รับอันตรายสาหัสเนี่ยเป็นข้อหาที่ยอมความไม่ได้ คู่กรณีจะตกลงกันแล้วก็ตามตำรวจจะต้องดำเนินคดีต่อเท่านั้นเพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าผู้ประมาทได้จ่ายเงินให้กับผู้เสียหายจนที่พอใจแล้วโอกาสในการรอการลงโทษก็จะน้อยลงและตัดสิทธิ์ในการที่จะให้ผู้เสียหายไปฟ้องคดีเรียกค่าเสียหายทางแพ่งนั่นเองนะฮะอันนี้ต้องเข้าใจตรงนี้ดังนั้น ประมาททำให้เสียชีวิตหรือประมาททำให้บาดเจ็บสาหัสต้องสรุปสำนวนสั่งฟ้องเท่านั้น นะครับอันนี้ต้องเข้าใจที่หลักมันเป็นแบบนี้เลยนะครับไม่มีเป็นอย่างอื่นแน่นอนนะครับผมการันตีทำงานมา10 ปี ต่อมาเมื่อสรุปสำนวนสั่งฟ้องก็คือออกจากสถานีตำรวจ ไปไหนครับไปศาลเลยไหมยังไม่ไปศาลเป็นการฟ้องคดีโดยพนักงานอัยการ นะฮะ คดีก็ส่งไปยังสำนักงานอัยการนะของจังหวัดนั้นๆโดยกระบวนการตรงนี้นะครับท่านผู้ชม อาจจะมี กระบวนการเจรจากันก็ได้ถ้าเกิดว่า ตั้งแต่แจ้งข้อกล่าวหาจนสรุปสำนวนเนี่ยยังคุยเรื่องค่าเสียหายกันไม่ได้ แต่ผู้เสียหายเดือดร้อนแล้ว บางทีชั้นอัยการก็อาจจะเป็นสถานที่หนึ่งหรือเป็นอีกชั้นหนึ่งที่ยังมีโอกาสในการเจรจากันได้ นะถ้าคู่กรณีเขาอยากเจรจากับเราด้วยนะเพราะการเจรจาเนี่ยต้องเกิดด้วยกันทั้งสองฝ่ายถ้าอีกฝ่ายบอกว่าไม่จ่ายไปคุยในชั้นศาลมันก็ไม่มีเวทีในการเจรจานะฮะอันนี้ก็จะเป็นกระบวนการแล้วหลังจากนี้พนักงานการเอาไปไหนครับไปส่งฟ้องซึ่งจะอยู่ในตอนที่3แล้วผมจะบอกอีกทีว่าในตอนที่3การดำเนินคดีในชั้นศาลทั้งคดีแพ่งและคดีอาญาในกรณีที่เราเป็นโจทก์หรือผู้เสียหายเนี่ย ต้องทำอย่างไร ในตอนนี้ ผมสรุปมาสั้นๆเพื่อให้คลิปไม่ยาวเกินไปต้องขอบคุณหลายๆท่านที่ติดตามชมแล้วก็คอมเมนต์มานะครับยังไงถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยในตอนนี้ผมขออนุญาตลาเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ